คลิปที่สาม มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วตะปฏิจจสังเวช อายังกายโยอจิรัง ร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นาน อัป อเปตวิญญาโน คันปราศจากวิญญาณ จุดโทอันขัน อันเขาทิ้งเสียแล้ว อธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กะริงคะรังอิทาอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตถังหาประโยชน์มิได้ อนิจจวัตสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปทะ อุปทะ อุปาทวยธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปัชชันจิตวานิรุญชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามรันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มริสุงจะ มาริสเร ที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหามาริสามิ แล้วก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเมอัฏฐสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจจิ ยังกิจจิกุสลังกัมมังสัพเพหิ ภัตเตหิตกตังปุญญาบุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวะอาสมิงฐาเนอธิอธิคตาธิกายุกาสทาหนตุสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาทุกิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอยติกาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยคาสัพเพเปตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอริอาจาริยุปัจฉยายะสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขตาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพสมัตสามาทินังสามิสามิชันตุโวบทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโมโพธิสัตโตอคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะติภควา ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทุเปคะเร โพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสถิงกโรนเตทางอิทารามัทเรเทราปะจามัชชาลาวกาจะภิกขโวสารามิกาธนปฏิอุปอุปาสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานาภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันถะสัมภวาสังเสทาชาตาอัทโวปปาติกายิญญาณิกังธรรมวรังปจิตจเตสเพปิทุกขสะกรนตุสังขยังจตุจิรังสตังธัมโมธรรมัทราจะบุคคราสังโฆหนตุสมัคโควะอันทายาจะหิตายาจะอัมเหระคันตุสัทธัมโมสัมเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะอริยปะเวทิเตปัสสนาหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนธัมมาสัมมาทารังปเวชันโตการีเทโวปวัสสันตุวุฒิตภาวะทาวุฒิภาวายาสัตตานังอสมิทังเนตุเมธานิง มาตาปิตาจะอัตราชังนิจังรักขันติสุตตะปุตตะกัง เอวังธัมมาธัมเมนะราชาโนปชังรักขันตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาจนิทุกขาทุกขทุพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตังบุญญาสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังคทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิรตาหนตุคันชันตุเทวตาคตา สุมังคลคาถาหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสติหนตุนิรันตรังหนตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสติหนตุนิรันตรัง สพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังพลังอรหันตานันจะเตเชนะราขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโสสพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะอรหันตานันจะเตเชนะระขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ